โอปอล สุชาตา คว้ามงกุฎ Starlight Crown ประจำตำแหน่ง Miss Universe Thailand 2024 ดาวดวงใหม่บนจักรวาลถือกำเนิดแล้ว เมื่อ โอปอล สุชาตาช่วงศรี สาวงามในวัย 21 ปี ตัวแทนจากจังหวัดกรุงเทพมหานคร คว้ามงกุฎ Starlight Crown จาก MOUAWAD มงกุฎประจำตำแหน่ง Miss Universe Thailand 2024 ไปครองได้สำเร็จ พร้อมรับช่อดอกไม้เกียรติพระจันทร์เสี้ยวจาก FLOWDESIGN ที่เนรมิตขึ้นจากแรงบันดาลใจที่ต้องการสื่อความหมายถึงพลังของเพศหญิงในการเริ่มต้นใหม่ ซึ่งพระจันทร์เสี้ยวพร้อมส่องแสงแพรวๆคู่กับดวงดาวทั่วทั้งจักรวาล อีกทั้งยังได้ที่พักอาศัยคอนโดมิเนียมสุดหรูจาก ASSETWISE โดยในค่ำคืนที่ทุกคนรอคอยนะ MCC Hall The Mall Life Store บางกะปิ 40 สาวงามผู้เข้าประกวด Miss Universe Thailand 2024 ได้เปิดตัวในชุด opening ก่อนที่พิธีกรประจำการประกวดครั้งนี้ คุณอาร์มกรกันสุทธิโกเศศจะประกาศผลผู้ผ่านเข้ารอบ 20 คนสุดท้ายต่อด้วยโชว์สุดพิเศษจากนลิน นิชา มินและเจนนี่รุ่นพี่ทั้ง 4 คนจาก Miss Universe Thailand 2023 ซึ่งมาพร้อมกับ 20 สาวงามที่ได้สวมใส่ชุดว่ายน้ำจาก Unix Wear ที่นำเสนอในคอนเซปต์ The Angelic Swimsuit Collection ชุดว่ายน้ำสุดปราณีตที่ปักด้วยคริสตัล สวารอฟสกี้ก่อนจะประกาศผู้เข้ารอบ 10 คนสุดท้ายในชุด Evening Gown และอีก 2 คนจากยอดขาย TPNG Shop และ POPULA Vote by TPNG Application ต่อด้วยโชว์สุดพิเศษจากแอนโทเนีย โพซิล Miss Universe Thailand 2023 และรองอันดับ 1 Miss Universe 2023 และการประกาศสาวงามผู้เข้ารอบ 5 คนสุดท้าย ซึ่งสาวงามทั้ง 5 คนจะเปิดตัวในชุดราตรีพร้อมด้วยเครื่องเพชรสุดหรูจาก MOUAWAD ก่อนจะประกาศเข้าสู่ช่วง 3 คนสุดท้ายที่ต้องประชันไหวพริบและความสามารถด้วยสปีดเพื่อคว้าคะแนนจากกรรมการ ก่อนจะเข้าสู่วินาทีสุดตื่นเต้น ขอเบรกด้วยโมเมนต์แห่งความทรงจำเมื่อ แอนโทเนีย โพซิล ขึ้นอำลาตำแหน่งในฐานะ Miss Universe Thailand 2023 และวินาทีที่ทุกคนรอคอยก็มาถึงเมื่อพิธีกรได้ประกาศชื่อของ Miss Universe Thailand 2024 ได้แก่ โอปอล สุชาตาช่วงศรี ตัวแทนจากจังหวัดกรุงเทพมหานคร พร้อมรับมงกุฎประจำตำแหน่ง Starlight Crown จาก MOUAWAD พร้อมสายสะพายช่อดอกไม้จาก FLOEDESIGN และรางวัลประจำตำแหน่งอีกมากมาย ซึ่งรองทั้ง 4 สาวงามได้แก่ สุริสุริสา สุซาน่าเรโน ตัวแทนจากจังหวัดภูเก็ต คว้ารองชนะเลิศอันดับหนึ่ง มุกการฤทัยทัศบุตรตัวแทนจากจังหวัดอุบลราชธานีคว้ารองชนะเลิศอันดับ 2 ป๊อปปี้บุญยิสาจันทราราชัย ตัวแทนจากจังหวัดมหาสารคาม คว้ารองชนะเลิศอันดับ 3 และรองอันดับที่ 4 ได้แก่ ไหมไหมไทยสุริยยันยง ตัวแทนจากจังหวัดสมุทรสงคราม